สวัสดีครับกามาพบกับผมอีกคือเก่าเนาะครับกับบ่าวจังนะครับ ในช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับพ่อแม่พี่น้อง กามื้อนี้ก็มาติดตามนะครับ กามื้อวานวางระบบน้ำหยดไว้ครับสายน้ำหยด มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับมาหยอด มาหยอดข้าวโพดเนาะครับ ไอ้ข้าวโพดข้าวเหนียวของผมเนาะครับ ก็ปลูกเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ ชุดที่ผมจะหยอดนี่ก็คือ ชุดที่สี่นะครับ มื้อนี้ อากาศก็ดีครับมื้อนี้ บ่บ่แดดเนาะครับฟ้าครึ้ม แต่ก็บ่บ่น่าจะมีฝนเนาะครับมื้อนี้ ก็มื้อนี้ก็เช้า ประมาณสองโมงเช้านะครับ ของวันที่สามนะครับวันอังคาร เดือนตุลาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงนะครับ ที่บ่ได้เข้าสวนฝรั่งนะครับ ก็สิมาหยอดข้าวโพดให้มันแล้วเนาะครับแล้วก็สิใส่ปุ๋ยข้าวโพด ชุดที่สองนะครับ เพราะว่าก็ได้เวลาใส่แล้วนะครับ ก็อุปกรณ์หลักๆที่ครับที่ผมมีนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวไอ้หยอดพวกเมล็ดนะครับ นี่ผมสั่งมาจากไอ้ในเพจนะครับ เราก็เอาเม็ดใส่ลงตรงนี้นะครับ ตามจำนวนที่เรา เราอยากให้มัน งอกจากต้นจากเม็ดนะครับ ถ้าอยากให้มันงอกหลายก็ใส่หลายนะครับ อยากให้มันงอกทีละ ต้นก็ใส่เม็ดเดียวนะครับ แล้วเวลา ทำงานนะครับ ของตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันนี่เป็นปากแหลมนะครับ ปากแหลมมันนี่ปิดไว้นะครับ เวลาเราเสียบลงดินนะครับ เสียบลงดินปุ๊บนี่ เขาบีบตัวนี้ขึ้นนะครับนี่ ปากตัวนี้มันก็อ้านะครับ พออ้าแล้วไอ้ เม็ดข้าวโพดหรือเม็ดหยังที่ว่าเขาหยอดนะครับ มันก็จะลงนะครับ พอปิดเขาเอาขึ้นครับ ดินมันก็สิ ติดเม็ดข้าวโพดให้ครับ มันก็สิงอกนะครับ เม็ดข้าวโพดที่ผมสั่งมาครับ มันเป็นเม็ดข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับข้าวเหนียวเทียน ขึ้นบ้านเขาเขาก็สิคลุกยามานะครับ ที่เป็นสีแดงๆนะครับ ผมก็สิใส่ไว้แบบนี้แหละครับ ใส่กระป๋องห้อยไว้ ไปครับ ไปลุยกันครับ ว่าผมหยอดแบบไหนนะครับ นี่ก็เริ่มหยอดแล้วนะครับนี่ ระยะของมันก็เอาตามรูไอ้น้ำหยดนะครับ เพราะว่ารูน้ำหยดมัน มันบอกว่า ยี่สิบ เซนนะครับ ข้าวโพดที่เขาหยอดลงไปมันก็จะได้ประมาณยี่สิบเซนนะครับ ระยะห่างนะครับ นี่ครับ ถ้าใหญ่ผม เสียมมาขุดนะครับ ปวดหลังครับบ่แล้วจักทีเด้อครับ นี่ครับพอเขาเสียบลงไปนะครับ เขาบีบมันก็ อ้าปากออกนะครับเม็ดมันก็ลงไปแล้ว ถามว่ามันงอกดีบ่ มันก็ขึ้นอยู่กับไอ้ เมล็ดพันธุ์นะครับ เมล็ดพันธุ์ข้าวโพด แล้วก็หนึ่งก็เป็นกับสภาพอากาศนำนะครับ แต่ว่าฝนตกบ่อย มันติดลมจั่งซี้มันก็บ่งอกนะครับ มันก็เน่าไปเลย ถ้าผมหยอดนี่มื้อสองมื้อนี่ฝนบ่ตกมาใส่นี่ครับ แล้ววันที่สามที่สี่มันตกมาเนาะครับ มันก็สิงอกดีนะครับ คือชุดที่สามผมงอกทุกต้นนะครับ ผมหยอดนี่ก็อยู่ประมาณสองเม็ดนะครับ ผมหยอดสองเม็ด บางทีก็สามก็มีนะครับ สองเม็ดเพื่อหยังเพื่อว่าไอ้ เวลา เม็ดหนึ่งมันมันเน่า หรือว่ามาไอ้แมลงกินเนาะครับ อีกเม็ดหนึ่งมันรอดมันก็จะได้งอกขึ้นมานะครับ นะครับมื้อนี้ก็สิ สองชั่วโมงนะครับ คิดว่า กว่าจะเฮ็ดแล้วเนาะครับ เฮ็ดแบบผมมันก็บ่ปวดหลังปวดเอวนะครับ เราก็หยอดไปเรื่อยๆครับ ครับพี่น้อง บางทีมันก็บ่ค่อย นี่ครับ ลักษณะหยอดหยอดไปแล้วเนาะครับนี่ มันก็จะเป็น กล้วยดินแบบนี้แหละครับ อันที่ผมหยอดเมื่อกี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นระยะไปอย่างนี้นะครับ ตามไป รูน้ำหยดของสายน้ำหยดนะครับ นะครับ ถ้าดินบ่แน่นนะครับ มันก็งอกดีนะครับ ถ้าถ้าว่าดินมันแน่นเนาะครับ มันแข็งมันก็ มันก็บ่ค่อยงอกนะครับ ไอ้หญ้าต้นนี้นี่ ที่ว่าต้นน้อยๆที่เห็นอยู่นี่ครับ ผมฉีดยาฆ่าหญ้าไว้แล้วครับเมื่อวาน เดี๋ยวก็ตายหมดนะครับ พอตายหมดเวลานั้นข้าวโพดเราก็สิงอก ขึ้นมานะครับหญ้ามันก็บ่มีนะครับพวกรุ่น นะครับ ผมก็สิหยอดยาวไปสุดนั่นครับ สุดนั้นแล้ว ผมก็สิมา แถวนี้ครับเส้นนี้ต่อครับ แล้วก็ไปเส้นนู้น แล้วก็ไปเส้นนู้นครับ ก็ใช้เวลาอยู่ก็เกือบ ชั่วโมงกว่าๆนะครับกว่าจะหยอดแล้ว เห็นบ่ครับไอ้ชุดที่สามผมนี่ ขึ้นเสมอนี่ครับ เพราะว่าฝนมันบ่ตกมากระแทกเนาะครับ ไปเบิ่งชุดที่สองผมผมผมถ่ายเบิ่งเมื่อวานนี่ งอกแหน่บ่งอกแหน่เนาะครับแต่บ่เป็นหยังดอกครับเราเอาเฉพาะที่มันงอกเนาะ นี่ครับนี่ นะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมฉีดยาหนอนไว้แล้วนะครับเมื่อวานนี่ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ยาฆ่าหญ้านะครับ ก็คลิปนี้ก็ ก็พามาถ่ายไอ้การหยอดข้าวโพดของผมนะครับ ก็บ่มีหยังหลายนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นก็ สิได้เข้าสวนฝรั่งนะครับ บ่รู้ว่าผมสิเฮ็ดอันใดก่อนนะครับสวนฝรั่ง อาจจะพาตัดแต่งกิ่งก็ได้ครับ เพื่อที่ให้มันออกลูกใหม่นะครับ เพราะว่าผมก็ เก็บลูก ไปขายก็หลายชุดแล้วนะครับ สี่ห้าชุดแล้วครับ ถามว่ามันหมดบ่มันก็ยังบ่หมดนะครับ เพราะว่าผมห่อไว้หลายนะครับแต่มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวจังนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สิ พาเบิ่งนะครับ วิถีชาวบ้านนะครับ เราเฮ็ดแบบใดการเกษตร ผมอาจจะเฮ็ดบ่คือ คนอื่นก็ได้ครับ บางที ผมเคยเฮ็ดแบบนี้นะครับ อันที่วางระบบน้ำนี่ก็คือเพื่อฝนมันบ่ตกนะครับเราก็บ่ต้องรอฟ้าฝน เราก็ติดเครื่องสูบน้ำรด เราก็สิได้ผลผลิตไปขาย ถ้าเรารอฟ้าฝนบางที ข้าวโพดมันบ่ออกดอกนะครับ ออกหัวเราก็บ่ได้ขายอย่างว่าแหละ เฮ็ดเอาครับ อันใดมันสิได้เงินได้ทองเนาะ ก็ โอเคครับ เดี๋ยวผมสิหยอดต่อนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ